ลงทุนหุ้นปันผลสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนทอล์กนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเสียงมันไม่ดีนะ เพื่อนๆก็ จะรับฟังไม่ชัดนะครับ นะครับ ลงทุนหุ้นปันผลสู่อิสรภาพทางการเงินเนาะ นะครับ อ่าถ้าเราไม่อยากจะจับจังหวะนะครับ การลงทุนให้มันยุ่งยากนะ ผมว่าการลงทุนหุ้นปันผลเนี่ยเป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ อ่า แต่ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องลงทุนหุ้นปันผลสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต tie-in หนังสือชุดนี้นะครับ ชุดอิสรภาพทางการเงินใน สิบ ปีนะครับ ก็เป็นหนังสือชุดที่ผมตั้งใจเขียนนะครับ เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ใน สิบ ปีนะครับ ในชุดนี้ก็จะประกอบด้วยนี่แหละ ธุรกิจโตเร็วที่ผมตามหา ประวัติย่อของการลงทุน ความลับของหุ้น สิบ เด้งนะครับ แล้วก็อัจฉริยะ สมองพันล้านนะ นะครับ ใครสั่งซื้อชุดนี้เป็น อีบุ๊ก เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ผมแถมสิทธิ์เข้ากลุ่มกุญแจลงทุนหุ้น สิบ เด้งฟรี หนึ่ง สิทธิ์ กุญแจลงทุนหุ้น สิบ เด้งฟรี หนึ่ง สิทธิ์นะครับ เป็นกลุ่มคอร์สเรียนที่มีบทเรียนทั้งหมด สิบ บทเรียนนะ นะครับ ความยาวประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าได้เนาะนะครับ ก็คือพยายามที่จะคัดเนื้อหาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ apply เอาไปใช้ กับการลงทุนนะ ไม่ใช่แค่การลงทุนในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นการลงทุน ในประเทศต่างๆด้วยนะครับ แล้วเพื่อที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินใน สิบ ปีนะ วันนี้เราต้องเริ่มนะครับ แม้จะมี tariff ของทรัมป์หรืออะไรก็ตามแต่ ไม่ใช่อุปสรรคที่เราจะเริ่มต้นนะครับ อย่า อย่าไป กังวลหรือกลัวมากจนเกินไปนะครับ ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะ หนึ่งชุดสี่เล่ม เจ็ดเก้าเก้า นะครับ สนใจก็ inbox สอบถาม ไปที่เพจนายแว่นลงทุนได้เลยนะครับ โอนเงินแล้วก็รอรับหนังสือ แล้วรอเข้ากลุ่ม นะครับ กุญแจลงทุนหุ้น สิบ เด้งนะครับ ฟรี หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง ท่านที่สั่งซื้อหนังสือ อีบุ๊ก ชุดนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ ลงทุน หุ้นปันผลสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็การลงทุนหุ้นปันผลเนี่ยเป็นวิธีที่ต้องบอกว่าเรียบง่ายนะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะ นะครับ มีหุ้นปันผลเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะดูหุ้นให้ดีหน่อยนะ พยายามหลีกเลี่ยงหุ้นที่อาจจะมีผลกระทบกับ tariff ของ อ่าท่านประธานทรัมป์แต่หุ้นตัวไหนที่ไม่ได้มีผลกระทบนะครับ หรือ tariff อาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวก็ได้นะ เพราะว่าเขายืดไปถึงหนึ่งสิงหาใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้ เขาเรียกว่าเดิมอยู่นะ ยังใช้ ภาษีชุดเดิมอยู่ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเจรจาได้ทันหนึ่งสิงหาเนี่ยผมคิดว่า เหตุการณ์อาจจะพลิกผันได้นะ ซึ่งเราอย่าไปกลัวจนเกินไป แต่แน่นอน ในในช่วงที่ตลาดหุ้นตกนะ เราก็ลองดูว่ามันใช่โอกาสไหมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันคือโอกาสนะ แต่ผมให้ให้ตั้งคำถามนะว่ามันใช่ไหมนะ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดในการลงทุนของเราคืออิสรภาพทางการเงินนะครับ เราไม่สามารถที่จะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านได้ทุกคน แต่เราสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ถ้าเป้าหมายเรามีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยผมว่าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเป้าหมายเราต้องการจะเป็นเซียนจะมีการลงทุนเป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน อันนี้ผมคิดว่าคุณจะต้อง พัฒนาตัวเองให้มากๆนะครับ ซึ่ง แน่นอนที่สุดว่าคุณต้องรู้ตัวด้วยว่าคุณเก่งจริงนะ นะครับ การลงทุนหุ้นปันผลเนี่ยสามารถเติบโตได้ตามกาลเวลานะครับ ถึงจุดที่นักลงทุนไม่ต้องพึ่งพิงรายได้จากงานประจำอีกต่อไปนะ กล่าวได้ว่าหุ้นปันผลเนี่ยเป็นทางลัดที่ยั่งยืนสู่อิสรภาพทางการเงิน นะครับสำหรับคนที่มองเกมยาวนะนะครับ ในระยะ สิบ ปีขึ้นไปนะครับบวกลบนะครับ นักลงทุนที่มีวินัยมากพอเนี่ย ที่เริ่มต้นได้เร็วพอก็จะสะสมหุ้นปันผลอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นฐานรายได้ที่มั่นคงนะครับ และต่อเนื่องเหมือนกับการเป็นเจ้าของกิจการที่แบ่งผลกำไรให้เราทุกปีนะครับ โดยไม่ต้องลงแรงบริหารเองนะ จุดเด่นของหุ้นปันผลนะครับ ก็คือการที่บริษัทเหล่านี้มักจะมีธุรกิจที่อยู่รอดได้ในทุกวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับ มีรายได้นะและมีกำไรที่มั่นคง มีรายมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอนะครับ และบางรายอาจมีปันผลต่อเนื่องทุกปีนะครับ เขาเรียกว่าเป็น dividend growth นะอ่าลองดูนะว่ามีไหมนะครับ ผลตอบแทนทบต้นดูทรงพลังขึ้นทุกปีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นกลุ่มสากลุ่มสาธารณูปโภค ท่าเรือธนาคารอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่บริษัทที่มีแบรนด์แข็งแกร่ง ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคหรือเครื่องดื่มระดับโลกนะอ่านะครับ สิ่งสำคัญก็คือการลงทุนเพื่อหวังปันผลในระยะยาวนะ เราต้องเลือกหุ้นที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่เพียงเพราะอัตราปันผลสูงในปีเดียว อันนั้นเป็นกับดักหุ้นปันผลนะ ที่มันไม่ยั่งยืนนะครับ จะมีความเสี่ยงทางธุรกิจมากกว่าที่เราคิดนะ เช่นรายได้ตกลง กำไรลดหรือมีหนี้สินสูงเกินไปนะ นักลงทุนต้องพิจารณา ปัจจัยอื่นๆนะครับ เช่น payout ratio ก็คืออัตราเงินปันผลต่อกำไรสุทธินะครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับ และทิศทางของธุรกิจในอนาคตว่ายังสามารถรักษา ระดับหรือเพิ่มปันผลได้หรือไม่นะอ่าใครฟังศัพท์การเงินอะไรอาจจะยังงงๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวค่อยๆศึกษาไปนะ หรืออยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะ ก็ยังแนะนำหนังสือชุดนี้นะ ก็คืออิสรภาพทางการเงินใน สิบ ปีนะ นะครับ ก็อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะ นะครับในการสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นปันผลเนี่ย กลยุทธ์เราอาจจะใช้การ ดี ซี เอ นะครับ ดูหาหุ้นที่มีประวัติปันผลต่อเนื่อง ห้าถึงสิบ ปีนะ นะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ก็คือก็เรียกว่ามันจะทวีคูณนะ โดยในปีแรกเนี่ยเราจะได้ปันผลน้อยอย่างเช่น ในปีแรกแรกเราจะได้ผลแค่หมื่นนึงนะครับ ต่อปีนะ แต่พอปีถัดไปปันผลจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ เพราะว่าเราเอาเงินหมื่น หรือเงินปันผลเนี่ยมาซื้อทบนะมาซื้อทบนะ แล้วก็ภายใน สิบ ปีนักลงทุนก็จะมีรายได้ปันผลแตะเดือนละหลักหมื่นได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานเลย หรือว่าที่เราเรียกว่า passive income นะครับ การลงทุนในหุ้นปันผลก็มีข้อดีนะ คือระหว่างทางเราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะ ก็จิตใจเราก็ไม่กระวนกระวายนะ แล้วก็เราก็มองภาพว่าระยะยาวเราจะบรรลุเป้าหมายนะ อย่างช่วงนี้มี tariff ทรัมป์ใช่ไหม เราอาจจะมองเป็นโอกาสก็ได้นะครับ โอกาสที่ถ้าหุ้นตกเราลองดูซิมีตัวไหนน่าสนใจนะ แต่ไม่ได้แบบแบบว่าซื้อทันทีนะนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะ tariff เนี่ย ตอนนี้ยัง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ อาจจะเรียกว่าถูก ปรับเปลี่ยนได้นะ ก็คือถ้าเราเจรจาได้สำเร็จ ยอมให้สหรัฐเนี่ยเขานำเข้าสินค้ามาที่มัน พอเพียงกับที่เขา สมใจอยากเขาละพูดง่ายๆนะ <laughs> tariff ก็อาจจะมีการปรับได้ เพราะว่าในจดหมายของทรัมป์ท่านก็เขียนว่าสามารถสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้ก่อนหนึ่งสิงหานะ นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจนะครับอ่ะในท้ายสุดความมั่งคั่งจากหุ้นปันผลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่อยู่ที่คุณมีรายได้ไหมมั่นคงเพียงพอที่จะเลี้ยงชีวิตในยามที่คุณ ไม่มีงานประจำไหม อันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความนะ แต่ถ้าคุณต้องการจะเป็นเซียนหุ้นต้องการมีพอร์ต ร้อยล้านพันล้านอ่ะอันนี้เป็นอีกประเด็นแล้วนะ คุณก็จะต้องศึกษาให้ได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าใครต้องการหาหุ้นที่เรียกว่าได้เป็นเด้งๆนะอ่ะ หรือต้องการมีอิสรภาพทางการเงินใน สิบ ปีนะ แนะนำหนังสือชุดนี้นี่แหละธุรกิจโตเร็วที่ผมตามหาประวัติย่อของการลงทุน ความลับของหุ้น สิบ เด้ง แล้วก็อัจฉริยะสมองพันล้านนะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานนะ ถ้าใคร สั่งซื้อผมก็จะให้เข้าสิทธิ์กุญแจลงทุนหุ้น สิบ เด้งฟรี หนึ่งสิทธิ์นะครับ ฟรี หนึ่งสิทธิ์นะ ชุดนี้ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ เป็น อีบุ๊กนะครับ สนใจ ติดตามไปที่เพจนายแว่นลงทุนได้เลยนะครับ inbox สอบถามนะ ก็คลิปนี้ก็ขอเท่านี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆอย่าตื่นตระหนกเกินไปนะครับ แล้วก็ลงทุน Stay Invest ต่อไปนะ จะเป็นหุ้นไทยหุ้นเทศเราลงทุนหมดนะ เราไม่ได้เกี่ยงงอนนะครับ สวัสดีครับ